คอนโดสุดสวย แต่งครบอยู่ในเมืองใกล้รถไฟฟ้าอ่อนนุช พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที ขายคอนโด The Origin อ่อนนุช สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด อยู่ริมถนนอ่อนนุช ขนาดห้อง ยี่สิบสอง ตารางเมตร ชั้น สาม เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก จัดแบ่งสัดส่วนได้ดี เหมือนอยู่บ้านในเมือง ห้องใหม่แต่งครบสวยจบในราคาเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการ เช่น สวนสาธารณะ ล็อบบี้ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส เลานจ์ โซนการฝึกอบรม ระบบควบคุมการเข้าออกอัจฉริยะ ลานจอดรถ กล้องวงจรปิด และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว บี ที เอส อ่อนนุช เพียง ห้า นาที หรือ สองจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง People Park Community Mall เพียง สี่ นาที หรือ แปดร้อย เมตร และยังใกล้ Big C และ Lotus อ่อนนุชอีกด้วย อุ่นใจ ใกล้โรงพยาบาล รวมใจรัก สุขุมวิท หกสิบสอง เพียง สิบสอง นาที หรือ สามจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ ใกล้โรงเรียนนานาชาติ Bangkok Prep International School เพียง แปด นาที หรือ สองจุดสอง กิโลเมตร สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า สอง แปด เก้า เก้า แปด Real Estate Tewa คิดถึงอสังหา คิดถึงเทวา by IQI Thailand สวัสดีครับ